แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 113 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 เขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมตัวเลขแสดงจำนวน 64 มากกว่า 60 อยู่เท่าไรนะคะ มากกว่ากันเท่าไร ต้องทำวิธีลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 64 ลบ 60 ต่อไปนะคะ นับต่อทีละ 1 จาก 60 ก็จะได้ จาก 60 แล้วต่อไปเป็น 61 ต่อไปก็เป็น 62 63 ต่อไปก็เป็น 64 นับได้กี่ครั้งคะ 1 2 3 4 นับได้ 4 ครั้ง ดังนั้น 64 ลบ 60 เท่ากับ 4 ก็คือเท่ากับจำนวนครั้งนะคะ ดังนั้น 64 มากกว่า 60 อยู่ 4 93 น้อยกว่า 98 อยู่เท่าไร น้อยกว่ากันอยู่เท่าไรนะคะ 93 น้อยกว่า 98 แสดงว่า 98 มากกว่านะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 98 ลบ 93 นับต่อทีละ 1 จากตัวลบก็คือจากเท่าไหร่คะ จาก 93 ก็จะได้ 93 แล้วต่อไป 94 ต่อไป 95 ต่อไป 96 ต่อไป 97 98 เราจะนับถึงตัวตั้งก็คือ 98 นะคะ นับได้กี่ครั้งคะ 1 2 3 4 5 นับได้ 5 ครั้ง ดังนั้น 98 ลบ 93 เท่ากับจำนวนครั้งที่นับได้ก็คือเท่ากับ 5 ดังนั้น 93 น้อยกว่า 98 อยู่ 5 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง